สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์โอนะครับวันนี้จะมาแนะนำที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของวังเวียงสปป.ลาว ที่นี่คือน้ำตกบลูลากูลนะครับ ทางเข้าไปก็จะมีของ ซื้อที่เราสามารถซื้อเข้าไปทานข้างในน้ำตกได้นะครับมีเยอะแยะเลยนะครับมีทั้งข้าวโพดมีทั้งมันมีทั้งถั่ว มีทั้งกล้วยทอดนะครับก็จะเป็นของพื้นบ้านนะครับของสปป.ลาวเรา ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับก็เยอะนะครับมีมัน ที่นี่เราสามารถซื้อเข้าไปทานข้างในได้เลยนะครับอันนี้เป็น พี่น้อยนะครับคนที่พาเราเดินทางไปก็ซื้อ อันนี้ก็หน้าทางเข้าสามารถไปถ่ายรูปได้นะครับอันนี้ ทางเข้าไปตรงน้ำตกนะครับ ที่นี่นะครับ คนที่ไปเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจากการ คาดคะเนของผมคาดว่าน่าจะเป็นคนไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่มาเที่ยวช่วงนี้เป็นวันช่วงวันหยุดยาวคนก็จะเยอะมากเป็นพิเศษเลยดูจากโต๊ะเต็มเลย ที่นี่ละเรามาถึงแล้วนะไอ้ signature ที่เราอยากจะไปดูนะครับที่นี่ก็จะมี signature ของเขาก็คือมี stand ที่จะเป็นเหล็กทำขึ้นไปนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปกระโดด ลงมาที่สระน้ำ สระน้ำของเขาดูนะครับโอ้โห ไม่ต้องอยาก พูดเลยนะครับสีครามสวยมาก ที่ก็จะเป็นลักษณะแบบทุกคนก็จะมาแล้วต้องขึ้นไปกระโดดนะครับถ้าคนที่เราเล่นน้ำนะน้ำที่นี่ใสสะอาดสีครามเลยนะครับท่านผู้ชม ดูสิครับทั้งบนต่อคิวกันเพียบเลย มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับขึ้นไปกระโดดทั้งวัย สูงอายุหน่อยก็ยังมีขึ้นไปนะครับที่ผมเห็นนะ ดูสีน้ำของเขาสิครับอือหือ อย่างกับสีมรกตสีครามเลยทีเดียว แบบ signature เขาก็จะมีกิจกรรม adventure ประมาณอย่างนี้นะครับมีสลิงมีเชือกให้โหนนะครับมี เอ่อของให้กระโดดลงมานะครับที่สำคัญอยู่ในสระน้ำมีปลาเยอะมาก ปลาที่นี่เขาไม่ได้ให้หัวอาหารนะครับปลาที่นี่เขาจะให้ผักนะครับก็ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยทีเดียว ดูผู้คนเลยครับเยอะมากทุกคนต้องต่อคิวกันขึ้นไปเพื่อจะได้กระโดด ที่สแตนแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกลับมาฝากคนที่บ้านนะครับที่นี่เหมาะมากเลยนะครับสำหรับทริปการเดินทางที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ขาลุยๆกันหน่อยนะครับเพราะทางเข้าไปก็ ลึกอยู่พอสมควรประมาณเจ็ดกิโลได้ คนที่นี่มาก็จะมาหลั่งไหลกันมาเพื่อจะมา เล่นน้ำได้มาถ่ายรูปสวยๆนะครับถ้าคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็ต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับ แต่ถ้าคนที่ว่ายน้ำได้อยู่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้ำไม่ได้ลึกมากนะครับน้ำประมาณคอหรือหน้าอกนี่เองนะครับบางที่สามารถเดินได้นะครับ ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นเอาชัวร์ก็อยู่ขอบๆแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยในการไปเที่ยว อันนี้อยู่โซนด้านหน้านะครับ ที่นี่นอกจากโซนด้านหน้าแล้วจะอยู่โซนด้านหลังนะครับที่ไม่มีอะไรที่ต้องกระโดดสูงไม่มีต้นไม้ที่ให้ขึ้นไปปีนป่ายกระโดดนะครับก็จะเป็น ที่เล่นน้ำนะครับตรงนี้น้ำก็จะไหลไม่แรงมากนะครับเบาๆแล้วก็น้ำไม่ลึกสามารถเดินได้ด้วยนะครับบางครั้งเหมาะสำหรับคนสูงอายุเด็กๆนะครับที่ไม่ต้อง เอ่อกลัวอันตรายเราก็มาเล่นด้านหลังนะครับบางทั้งที่เราก็ต้องถ่ายรูปกลับไปฝาก คนที่บ้านนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับทุกคนหลายๆคนจะขึ้นไปกระโดดข้างบนกัน นะการกระโดดนี่ก็อันตรายนะครับ กระโดดต้องเอาเท้าลงหรือเอา ส่วนที่ไม่ได้แบบระนาบด้านข้างนะครับแนวดิ่งนะครับแต่ถ้าใครเอาท้องลงเอาหลังลงโอ้โหบอกได้เลยว่าจุกนะครับต้องกระโดดให้เป็นด้วยนะครับไม่ใช่ขึ้นไปกระโดดแล้วไม่รู้นะครับ แต่นี่เราเจอยังไม่ผ่านผลเท่าไหร่นี่นอกจากนั้นยังมีปลาที่ผมบอกนะครับปลาเยอะมากที่เรามองเห็นไกลๆเนี่ยไม่ใช่ปลาตัวเล็กนะครับตัวใหญ่นะครับใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ เขาจะให้อาหารเป็น ผัก ก็ดูแลสะอาดหูสะอาดตาเลยทีเดียวนะครับ ข้างหลังก็จะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า signature เขาอยู่ด้านหน้า ซะส่วนใหญ่คนก็จะไปมุงกันอยู่ข้างหน้าซะส่วนใหญ่ แต่ข้างหลังก็จะมีต้นไม้อยู่นะครับที่สามารถ มีเชือกแล้วสามารถโหนเล่นได้แต่ไม่ได้สูงมากนะครับก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ข้างหลังนี่สามารถเดินได้เลยนะครับ ที่นี่ก็เหมาะกับการไปเที่ยวพักผ่อน นะครับกับครอบครัวกับคนรักคนรู้ใจหรือใครอยากจะไปหาคนรู้ใจข้างหน้าก็สามารถไปได้นะครับที่นี่น้ำสวยมากแล้วก็ บรรยากาศดี การันตีได้เลย ดูสีน้ำสิครับ สีครามเลยทีเดียว ปลาก็เยอะนะครับ นี่เป็นตัวปลาฝูงปลาเลยนะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยทีเดียวแหละ ก็นอกจากนั้นยังมีบริเวณด้านข้างขอบสระทั้งหมดก็จะมีทั้งที่เป็นเต็นท์ถาวรนะครับเต็นท์ผ้าใบก็มี
Past the point of no return, baby, on that summer night.
มี โต๊ะที่เขาทำถาวรเลย แล้วก็ อาหารการกินมีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะครับของกินราคาถูกเหมาะกับ
Shot of love and a spark of love to be.
การไปเที่ยว
Stars align and the month times nine burn like a bright.